โอ้เย่เช้านี้มีอะไรกินบ้างนะหิวจังเลยโอ้ บินหามาจนทั่วแล้วโอ้นั่นมันร้านอะไรกันน่ะ ไปดูหน่อยดีกว่า สวัสดีครับลุงร้านนี้มีอะไรกินบ้างครับ ก็มีอย่างเดียวนี่แหละนะหลาน มันเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของร้านนี้มากเลยนะหลานเอ้ยมันคือ โกโก้ครั้นช์ใช่ไหมครับลุงใช่แล้ว ไหนขอสักชามหนึ่งสิครับลุง ได้เลยหลานเอ้ย โอ้ขอบคุณมากครับลุงขอรับไปแล้วนะครับ กินแล้วนะครับ งำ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 อร่อยจังเลยโว้ลุงโกโก้ครั้นช์นี้แม่งโคตรอร่อยเลยอ่ะมันมีที่มายังไงเหรอครับลุงช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยดีครับ โอ้ได้เลยหลานเอ้ย คือมันมีเรื่องอย่างงี้นะหลานฟังดีๆนะเอ้ย ได้เลยครับลุง คือมันมีทุ่งข้าวสาลีแห่งหนึ่งนะหลานเอ้ยซึ่งมันก็เจริญเติบโตอยู่ปกติของมันอยู่ทุกวันนะหลานเอ้ยแล้วจู่ๆมันก็มีเชี่ยอะไรไม่รู้หล่นมาจากท้องฟ้านะหลานเอ้ย แล้วก็ ตูม เกิดเป็นโกโก้ครั้นช์นี่แหละหลานเอ้ย โกโก้ครั้นช์อร่อยเข้มเต็มรสช็อกโกแลตวู้เย่ วูปี้